นี่จ้ะ
ลงน้ำก็นอนสกอยบัดนี้
หลายโตเติบอยู่จ้ะ แต่ว่าควายนี่เพิ่นบ่ใหญ่ ก็อาจจะอยู่วังเจ็ดแปดตัวเนาะบ่าวนัด อันควายได้ใหญ่ๆเพิ่นสิประมาณสาวอยู่จ้ะอันนี้ตัวนึง อาจสิถึงสิบอยู่บ่จักเนาะ
พวกนี้บ่แม่นสิฮอดสิบอยู่บ่เนาะ ยังหลายโตอยู่พี่น้องลงนับเพิ่น คันบ่ค่าหากใหม่บ่มีหากใหม่ขุดง่ายพี่น้อง ก็สิบ่ค่อยซับเพิ่นเนาะ
ตัวแดงๆเลยเนาะบ่าวนัด นี่จ้ะ ขนาดโตของเพิ่นจ้ะ ที่เฮาขุดมื้อนั้นสิเป็นโตแนว สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวกอยกับบ่าวนัดคือเก่าจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกป่านาอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่พวกเขามาชมทั่วโลกน้ำครับ มื้อนี้ก็มาพอกันในเสาร์วันที่ยี่สิบมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าป่าหาขุดแมงจีนูนพี่น้อง ไปครับรุ่นเบื้องครับสิมานบ่มื้อนี้
ไปจ้ะ นี่จ้ะลักษณะควายของเพิ่น
อืมครับไป
บ่าวนัดจับแล้วบ่ ตัวแรกเนาะบ่าวนัดของหูนี่
จีโนนแดงเนาะอันนี้เนาะ
ที่โน่นคัง
จีโนนคางครับ นี่จีโนนแดงหน่อยแล้วพี่น้อง
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันสีแดง ค่อยๆขุดบ่าวนัด เพิ่นก็จะอยู่น้ำเงาใหม่นี่ละจ้านั่นเด้ ตัวที่สองแล้วจ้ะ ค่อยๆเคลียร์ไป มีอีกป่ะ มันสิจับเอาแล้วบ่ สามตัวแล้วจากไว้นี่
จีโนนแดงหน่อยแล้วเนาะเพิ่น หวยหนึ่งเพิ่นลงหลายโตได้พี่น้อง
อยู่หลายตัวอยู่จ้ะ
ก็คือมันจีโนนโมนแบบเฮาขุดแหลกๆเนาะ
แต่แล้วแต่ควายเนาะบางควายเพิ่นก็อยู่เป็นสิบเป็นสาวพุ่นจ้ะ นี่จ้ะ ตั้งแต่เงืองหากใหม่ขึ้นจ้ะ
ดึงหากใหม่ขึ้นนอนซอกอย สามโตพี่น้อง มันมีครับ
นี่เบาๆนัด โอ้
เบิดแล้วบ่สกอย
จักตูหือควายนี่
สี่ห้าหกเจ็ดโตครับ
ควายละเจ็ดตัวอยู่เนาะ ควายบ่ใหญ่ปานใดเด้หนาสิเบิดแล้วล่ะบ่าวนัด
น่าจะเบิดเนาะ
จ้าไปเบิ่งควายใหม่จ้าพี่น้อง ควายนี่ใหญ่เติบอยู่จ้า
ควายกับไก่ๆกันนี่แหล้วเนาะสกอย
จ้า
ขุดอ้อมๆเงาใหม่ครับพี่น้อง
นั่นได้บ่าวนัด
สกอย
อ๋อนั่นจ้ะ ตัวหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามเนาะนี่เดี๋ยวบ่าวนัดนี่แม่นบ่ โอ้บ่แม่น
หากใหม่ หากใหม่กับเสียงแดงคือกันมัน
เห็น เห็นสีแดงๆว่ามันจีโนนเนาะ
อยู่เลิกเติบนอกสกอย
จ้ะ โอ้นั่นนี่ตัวหนึ่งบ่าวนัด หลายโตอยู่จ้ะ บางหันโทรศัพท์เพิ่นหอนจะเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
โอ้
โอ้ย
ย
เอาอีกแล้วบ่าวนัด
เสียดาย
โอ้นี่หลายควายนี่หลายตัวอยู่เนาะบ่าวนัดโอ้นั่นเด้บ่าวนัด
อืม
ว่ามันจะเกือบสิบอยู่บ่เนาะ
สิบอยู่เด้อพี่น้อง
นั่นเด้ตัวนึง เพราะว่าอันบางหัน ที่เฮาบ่ได้ถ่ายก็หลายโตอยู่เนาะ
หลายโตอยู่เนาะสกอยผลเบิ่งที่ละ
จ้ะหลายโตอยู่จ้ะ
บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ โทรศัพท์ห่อนพี่น้องเครื่องดับไปเองครับ แม่นเบิดได้สกอย
นี่จ้ะ
ข้างใน
สองขวยจ้ะขวยนี่โอ้สิบบ่แม่นสิสาวอยู่เนาะบ่าวนัด
บัวจะสาวที่สามสิบพี่น้อง
ควายนี่หลายโตขนาดเลยจ้ะ อีกควายหนึ่งจ้ะ ควายที่สามของเฮาจ้ะมื้อนี้ เอา มาได้ใช้แล้วเนี่ย
มาได้ใช่เลย ตายแล้วบ่ไม่ทันตายได้นี่เนาะ
เออเพิ่นตีตายซื่อๆ
ลงหูบ่ทันบ่
หากไม้ร้ายเนาะบ่าวนัด โอ้พอแล้วจ้ะตัวนึง อยู่ในมองขี่ควายเพิ่นเลยเนาะ แม่นอยู่บ่บ่าวนัด สามตัวแล้วจ้ะ สี่
ตัวที่เท่าได้ละสักก่อน
ตัวที่สี่จ้ะ นั่นจ้ะ หาตัวแล้วจ้ะควายนี่
อ่า หก
มีอีกบ่ เด้ เจ็ดตัวแล้วเนาะ
เจ็ดโตครับ ที่พอสิบโตมาสักก่อน เรื่องควายบ่ใหญ่ซ้ำหูก่อนมาได้เนาะ
บ่จ้ะควายเพิ่นน้อยกว่าอยู่
ตัวที่แปดครับ ตัวที่ใดก็จะคอยเก่าเนาะ
ตัวที่เก้าจ้ะ
หลุนเบื้องพี่น้องสิพ่อซิบบ่ครับ เก่าโตแล้ว
ตัวที่สิบจ้ะ
สิบโตพี่น้อง อาจจะสิบกว่าอยู่บ่เนาะ มีบ่ครับ
นี่จ้ะควายหนึ่งแค่เบิ่งก็คือควายขี้กระเดือนเนาะบ่าวน่ะ นี่จ้ะ
เพิ่นก็สิอยู่นำรอบๆเงา ไม้หน่อยเนาะ
จ้า ถ้าควายใหญ่ๆเพิ่นก็อยู่กันหลายโตจ้ะ ควายน้อยก็สิบ่หลายโตปานใดจ้ะ
เคลียร์จากนอกเข้าในพี่น้อง
นี่จ้ะพอเพิ่นแล้วจ้ะ
สองตัวครับอยู่นี่
สีเพิ่นงามเนาะ ค่อยๆเคลียร์ไปจ้ะ
ตัวที่สามครับ
มันสับแล้วบ่ยังอยู่เนาะตัวที่สี่จ้ะ
ตัวที่ห้าครับ นี่หลายตัวแนวนี่คุดม่วนอยู่เนาะสกอยเนาะ
จ้า
อืม ตัวที่หกครับ ตัวที่เจ็ดครับตัวนี้
พูดเข้าไปหาเหงาเพิ่นนี่จ้ะ
ตัวที่แปดเนาะสกอย
เพิ่นสิอยู่กันหลายโตอยู่จ้ะแมงกีนูนแบบ
หูหนึ่งหูหนึ่งบ่ต่ำกว่าสิบเนาะ
จ้ะ มาเบิ่งควายนี่จ้ะ เพิ่นสิมีจักโต แต่ว่าควายเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดดอกจ้ะ
ควายหน่อยก็อยู่บ่หลายโตครับ
ก็มีควายละเจ็ดแปดโต หรือว่าสิบกว่าโตอยู่เนาะ
ควายบางหันได้จักโตสกอยควายบางหันได้เจ็ดบ่
เจ็ดแปดโตนี่ละบ่าวนัด ควายเพิ่นบ่ใหญ่จ้ะคันควายใหญ่ๆนี่เพิ่นสิอยู่หลายเนาะบ่าวนัด
ตัวแรกครับ
แม่นบ่บ่าวนัดนะ
ตัวที่สองพี่น้อง สามสี่เป็นตัวครับนี่ เป็นโผงเลยสกอย
เพิ่นมาอยู่หม้องเดียวเนาะ ใช่ละ
ใช่ละ
ยังอีกบ่
จังมีอยู่เด้นี่
นั่นดิแดงๆ นี่จ้ะ ดากเพิ่นแดงๆนั่นจ้ะ เพิ่นมาอยู่หม่องเดียวเนาะ นั่นจ้ะ เพิ่นก็อยู่หม่องเก่าเนาะ
บ่ยากแน่เนาะ ค่าหักใหม่พี่น้อง อย่ามันซับอีกพี่น้องตัวนี้ อืม มันซับตัวบ่สักก่อย
ปีกเพิ่นออกซื่อ นี่จ้ะ
ลงน้ำตัวนอนสักก่อยบัดนี้
หลายโตเติบอยู่จ้ะ แต่ว่าควายนี่เพิ่นบ่ใหญ่ ก็อาจจะอยู่วังเจ็ดแปดตัวเนาะบ่าวนัด อันควายได้ใหญ่ๆเพิ่นสิประมาณสาวอยู่จ้ะอันเดตัวนึง อาจสิถึงสิบอยู่บ่จักเนาะ
ควายนี่บ่แม่นสิฮอดสิบอยู่บ่เนาะ ยังหลายตัวอยู่พี่น้องลงนับมัน คันบ่ค่าหากใหม่บ่มีหากใหม่ขุดง่ายพี่น้อง ก็สิบ่ค่อยซับเพิ่นเนาะ
ตัวแดงๆเลยเนาะบ่าวนัด นี่จ้ะ ขนาดโตของเพิ่นจ้ะ ที่เฮาโคตรมื้อนั้นสิเป็นตัวนี้เห็นเป็นหูเลยจ้ะ ดุนกันเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ
ตัวนึงครับ เพิ่นกำลังดูดดินเด้อ ดินซุ่มดีแห้งเนาะสกอย
ซุ่มดีขนาดเลยจ้ะ
ครับพี่น้องก็มาหอดช่วงถ่ายคลิปของเฮาแล้วครับนี่ครับผลงานที่เฮาได้มาพี่น้อง เป็นแมงจีโนนค้างแมงจีโนนแดงหน่อยครับที่เพิ่นกินน้ำตอนน้ำดวนเนาะซอกอย
จ้า
ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องกับ ประมาณก็เกือบห้าสิบอยู่เนาะอาจจะถึงห้าสิบปุ่นบ่จักพี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบมากคลิปจังใดก็อย่าลืมไปจอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนและคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดครับ สำหรับคลิปหน้าบ่าวนัดสิพาพี่น้องไปหาหยังก็คอยลุ้นไปนำกันครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปหาการหาอยู่หากินล่ะพี่น้อง พอการคลิปหน้ามือหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวกอยขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า